สวัสดีครับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์มช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงสัตว์ กับพี่น้องเกษตรกรด้วยกันนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีจะมาพูด เล่าให้พี่น้องชาววัวควายได้รับทราบกันนะครับว่า ตอนนี้กรมปศุสัตว์นะครับได้นำวัคซีนเข้ามา ในประเทศแล้วนะครับ แจกจ่ายไปแล้วนะฮะเป็นจำนวน 360,000 โดส แล้วก็กรมปศุสัตว์ก็ แก้ข้อกฎหมาย แค่แก้กฎระเบียบที่ว่าเมื่อก่อนจะต้องมีโน่นนี่นั่นคนฉีดจะต้องเป็นนายสัตวแพทย์นะฮะหรือว่า พื้นที่ ห่างจาก <coughs> สัตว์ที่เป็นโรคระบาดแล้ว5 กิโลถึงจะฉีดได้ นะครับซึ่งต่อไปนี้ไม่มีแล้วนะครับต่อไปนี้กรมปศุสัตว์ยกเลิกกฎตัวนั้นไปแล้วนะฮะ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ สามารถแพทย์อาสาหมออาสาก็สามารถจะฉีดรักษาได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ ด้วยความยินยอม ของพี่น้องเกษตรกรผู้เป็นเจ้าของสัตว์ครับนะด้วยความยินยอมจากเจ้าของสัตว์นั่นหมายความว่า พี่น้องเกษตรกรที่ฉีดยาเป็นก็สามารถไปเบิกยาจาก ปศุสัตว์อำเภอมาฉีดได้ครับถ้า <coughs> ลองนะครับพี่น้อง ติดต่อผู้นำหมู่บ้านหรือ ปศุสัตว์อำเภอนะครับวัคซีนเริ่มมีทั่วแล้วนะครับในกรณีที่ พี่น้องที่ต้องการรับมาฉีดเองก็ไปคุยกับปศุสัตว์อำเภอว่าเราสามารถทำได้เราสามารถดูแลได้เพราะว่าเราดูแลของเราประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะก็เหมือนวัคซีนปากเท้าเปื่อยนั่นแหละครับสมัยก่อนก็ ต้องให้นายสัตวแพทย์ฉีดนายสัตวแพทย์ประเทศไทยนี่มีไม่กี่คนนะ ก็น่าเสียดายตรงที่ว่า วัวควายได้ตายไป เป็นจำนวนเป็นหมื่นตัวแล้วนะฮะเฉพาะวัวเนี่ยฮะเป็นหมื่นตัวแล้วที่เสียชีวิตล้มตายไป แต่กรมปศุสัตว์สำรวจได้แค่ 3,000 ตัว ความเป็นจริงไม่ใช่นะครับความเป็นจริงตายมากกว่านั้น กรมปศุสัตว์ทำงานช้าไปนิดนึงนะครับช้าไปหน่อยน่าจะทำให้เร็วกว่านี้น่าจะอนุมัติให้เร็วกว่านี้เรื่องการฉีดการอะไรไม่น่าจะมีเงื่อนไขเยอะนะครับ เงื่อนไขเยอะเกินไปครับก็ไม่สำเร็จทำงานแบบมีเงื่อนไขเยอะมันก็ไม่ทันต่อโรคระบาด นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าไม่ตำหนิกันนะถ้าตำหนิก็คือตำหนินะแต่ท่านก็กรมปศุสัตว์ก็ทำดีที่สุดแล้วตอนนี้ก็ถือว่าทำดีมากแล้วครับขอบพระคุณมากกราบขอบพระคุณจริงๆเลยครับกรมปศุสัตว์นะฮะ ผมในนามเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ ขอเป็นตัวแทนกราบท่านผ่านทางช่องทางผมก็แล้วกัน นะครับเพราะว่า น้ำตาของเกษตรกรวัวตัวหนึ่งก็เป็นความหวังของเขาครับ เขาเลี้ยงวัวก็หวังเพื่อจะได้ลูกเพื่อจะได้เป็นเงินทดแทนในครัวเรือนนะ เมื่อมีโรคระบาดแบบนี้ก็เห็นอกเห็นใจกัน แต่ก็ แนวโน้ม <coughs> นี่นะครับพี่น้องลองตามที่ปศุสัตว์อำเภอนะครับ คิดว่าคงไม่ต้องซื้อวัคซีนขวดละ 5-6-7 พันบาทแล้วนะฮะ ลองไปดูนะครับลองไปดูที่ปศุสัตว์อำเภอ แล้วลองถามท่านว่าถ้ายังไม่มีจะมาเมื่อไหร่ นะครับ ติดตามเรื่องนะครับติดตามเรื่อง 360,000 โดสนี้ผม เชื่อแน่เหลือเกินว่าทุกปศุสัตว์อำเภอจะต้องมีครับจะต้องมีจะต้องถึงมือท่านแล้วการเดินทางวัคซีนแค่คืนเดียว ทุกอำเภอตอนนี้ทางภาคอีสานภาคเหนือ ผมเชื่อเหลือเกินว่า ปศุสัตว์อำเภอทุกอำเภอต้องมีวัคซีนแล้ว นะครับพี่น้องติดต่อนะครับติดต่อทางผู้นำหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านกำนันหรืออบต.หรือ อะไรก็ตามแต่ที่ท่านสามารถจะพูดคุยกันได้หรือไม่เช่นนั้นท่านก็ไปที่ปศุสัตว์อำเภอเองนะครับแต่ไม่แน่ใจนะครับว่าตอนนี้ ทางปศุสัตว์อำเภอให้อำนาจผู้ใหญ่บ้านกำนันมาบริหารจัดการแทน หรือเปล่านะครับหรือไม่งั้นก็ติดต่อที่หมออาสา ประจำหมู่บ้านนะครับที่ได้รับแต่งตั้งจากกรมปศุสัตว์ หมออาสาที่ผ่านการอบรมจากกรมปศุสัตว์ที่กรมปศุสัตว์รับรองนะครับให้มาดูแล นะครับทำเถอะครับเพราะตอนนี้ปลดล็อกแล้วครับเรื่อง5กิโลไม่มีแล้วนะครับพี่น้อง <coughs> ไม่ต้องอย่าเข้าใจผิดว่า สัตว์ป่วย5กิโลถึงจะ เลยจาก5กิโลถึงจะฉีดได้นะอันนี้ไม่กรมปศุสัตว์บอกว่าไม่เป็นไรแล้วครับตอนนี้ฉีดได้หมด ในกรณีที่พี่น้อง <coughs> เกษตรกรเจ้าของสัตว์อนุญาต นะครับแต่ก็ต้องทำความเข้าใจว่ามันอาจจะมีการถ้าสัตว์มีเชื้ออยู่แล้วฉีดวัคซีนเข้าไปมันก็จะทำให้ เกิดโรคเร็วขึ้นนะครับอาจจะมีเพิ่มเชื้อไปนะแต่ก็รักษาได้ครับรักษาได้เดี๋ยวนี้การรักษา ค่อนข้างจะควบคุมหมดแล้วนะครับนะก็ให้พี่น้องก็พิจารณาดู นะครับเพราะว่า เมื่อเช้านี้ผมก็ได้รับข่าวดี ทาง ข่าวสามมิติเมื่อคืนนะเมื่อคืนไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนนะ ก็เช้านี้ก็เลยเอามาพูดคุยให้พี่น้อง FC ช่องของผมได้รับทราบว่าตอนนี้วัคซีนมากันมาปริมาณมากแล้วนะพี่น้องที่จะเสียเงินซื้อยังไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับ ติดต่อที่ปศุสัตว์อำเภอดูนะถ้าปศุสัตว์อำเภอไม่มีก็ถามท่านว่าเมื่อไหร่จะมาเราก็ลงชื่อไว้ลงบัญชีไว้นะครับแจ้งความจำนงไว้ว่าเราจะใช้กี่หลอดกี่ตัวใช้กี่โดสนะครับ นะก็ อาจจะต้องมีการรวบรวมกันเพราะว่าวัคซีนจะต้องฉีด ให้หมดภายใน2ชั่วโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าผมเองผมก็ยังไม่ได้พบ ไม่ได้อ่านนะไม่ได้อ่านแต่เพียงแต่บอกเล่าได้คำบอกเล่ามาอย่างนั้นว่าต้องฉีดให้หมดภายใน2ชั่วโมง นะครับถ้าอย่างนั้นก็ต้องวางแผนรวบรวมกันว่าขวดหนึ่งมันฉีดได้25ตัวหรือ20ตัวเนี่ย เราจะ รวมๆกันฉีดหรือว่ายังไงนะครับวางแผนพี่น้องวางแผนเลยครับตอนนี้ วัคซีนทั่วประเทศ มีแล้วครับปูพรมทั่วประเทศถ้าหมดล็อตนี้กรมปศุสัตว์ก็ต้องนำเข้ามาอีกนะฮะเหมือนที่ผมพูดไว้ใน EP ที่แล้วเมื่อวานนี้ว่า ยังไงกรมปศุสัตว์ <coughs> จะต้องนำวัคซีนเข้ามาให้พี่น้อง ครับซึ่งเป็นเรื่องที่ปกติ ทุกโรคนะครับทุกโรคเมืองไทยเราเป็นอย่างนั้นถ้ามีโรคระบาดเดี๋ยวกรมปศุสัตว์ก็จะจัดการเข้ามาเพียงแต่รอบนี้มันช้าไปหน่อยเพราะว่าการ เข้าใจโรครู้จักโรคยังไม่ทั่วถึงนะครับ ถ้าเป็นปากเท้าเปื่อยคอบวมนี้ถ้ารู้ว่าเขตไหนมีนี่กรมปศุสัตว์ถึงเร็วมากนะครับถึงเร็วมากนะแต่ต่อไปลัมปีสกินก็เหมือนกันนะครับลัมปีสกินก็เหมือนกันถ้ารู้ข่าวว่าหมู่บ้านไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนเป็นเนี่ยกรมปศุสัตว์ก็จะเร่ง ควบคุมเหมือนเดิมนะครับทำได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นพี่น้องสบายใจได้นะครับพี่น้องผู้เลี้ยงวัวควาย สู้ต่อไปครับอย่าท้อ นะฮะผมเองผมก็ยังไม่หยุดเลี้ยงไม่ท้อนะครับมีแต่จะเพิ่มจำนวนเรื่อยๆนะมีแต่จะเพิ่มจำนวนเรื่อยๆเพื่ออยู่เป็นเพื่อนกับพี่น้อง <coughs> มีอะไรเราได้แลกเปลี่ยน พูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหาการเลี้ยงเกี่ยวกับความสำเร็จเกี่ยวกับอะไรต่างๆนี่นะครับครับก็ ถือว่าวันนี้เป็นข่าวดีนะครับเป็นข่าวดีที่ ได้มาบอกข่าวพี่น้องครับก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ